โอเคก็มาที่ตัวอย่างที่สามนะครับ ตัวอย่างที่สามเอ่อเอาโจทย์โจทย์มาจากไหนโจทย์ เอ่อโจทย์โจทย์โจทย์อ่ะเดี๋ยวลบสโตรกก่อนจะขีดเส้นใต้เป็นสีแดงซะหน่อยนะครับ นะครับจะขีดเส้นใต้เป็นสีแดงไม่มา เมื่อกี้จิ้มสีแดงโอเค นะ ตัว P หางสั้นเหลือเกินอ่ะเอาให้มันดูโอเคหน่อยนะครับ อ่าหางยาวขึ้นมานิดนึงอ่ะผมมีมีโจทย์ดังรูปนี้นะครับโอ้ไม่เปลี่ยนสีแล้วขี้เกียจนะครับเอาละกันวาดรูปไปเลยละกันนะครับวาดรูปเป็นกำแพงอย่างนี้นะกำแพงกำแพงอ่ะโอเคแล้วก็มี มีบาร์อ่ะยาวหน่อยวาดยาวหน่อยนะวาดยาวหน่อย อ่ะโอเคมา ตรงนี้ทางด้านขวามือก็เป็นกำแพงนะแหมเป็นโจทย์เป็น indeterminate ซะด้วยนะครับแล้วก็ ตรงนี้มีแรงกระทำสองแรงนะครับ มีแรงกระทำผมใช้แรงเป็นสีแดงๆแล้วกันนะครับสีแดงๆอ่ะโอเคมีแรงตรงนี้กี่นิวตันดี แปดกิโลนิวตันนะครับแปดกิโลนิวตันแล้วก็ตรงนี้เป็นแรงไปทางด้านซ้ายนะครับแหมเอียงไปหน่อย <coughs> ไม่เป็นไรก็คือรู้ว่ามันอยู่ในแนวแกน x นะครับแล้วกันนะครับ สามกิโลนิวตันนะโอเค โจทย์มันเป็นแบบนี้แล้วก็บอกความยาวนิดนึงความยาวตรงนี้ ศูนย์จุดห้า เมตรทุกช่วงเนี่ย ศูนย์จุดห้า เมตรหมดเลยนะครับ ศูนย์จุดห้า เมตรหมดเลย อ่ะ ศูนย์จุดห้า เมตรโอเคก็วาดให้สวยๆหน่อยเอาวาดให้สวยๆวาดให้สวยๆ ใส่บอกระยะกันไปอ่ะบอกระยะให้เรียบร้อยเลยนะครับ วัสดุเป็นเป็นวัสดุชนิดเดียวนะครับเป็นวัสดุชนิดเดียวก็คือมีค่า A เอ่อพื้นที่หน้าตัดนี่ ก็ลอกลอกจากหนังสือกลศาสตร์ของวัสดุมานะครับก็ เอาสักร้อยเอ่อร้อยไอ้นี่ดีกว่าร้อยร้อยร้อยตารางมิลลิเมตรนะครับ A เท่ากับร้อย ตารางมิลลิเมตรเปลี่ยนเป็น เอส ไอ ซะก่อนนะครับก็คืออะไรครับก็คือหนึ่งร้อย คูณสิบกำลังลบหกตารางเมตรนะครับ ค่า E ค่า E ก็มาตรฐานนะเอาไอ้สองร้อยแล้วกันนะสองร้อยจิกแล้วกันนะสองร้อยจิกอะ เอ่อสองร้อยอะไรสองร้อยจิกกับปาสคาลแล้วกันนะ ดูดูโพยก่อนอ่ะโอเค สองร้อยจิกะปาสคาลนะครับแล้วก็เป็นเปลี่ยนเป็น เอส ไอ ธรรมดานะครับผมเปลี่ยนเป็น เอส ไอ ธรรมดาก็คือสองร้อยคูณสิบยกกำลังเก้า นะครับปาสคาลโอเค มาถึงตรงนี้ก็กำหนดกำหนดเอ่อกำหนดอะไรเนี่ยกำหนด กำหนด node กำหนด element อันนี้เพื่อความง่ายเพื่อความเร็วนะครับกำหนดเป็นอะไรครับสี่ node นะครับสี่ node ก็คือหนึ่ง สอง สาม สี่ แล้ว element ล่ะครับ element ก็กำหนดเป็นสาม element นะครับตรงนี้เป็น element ที่หนึ่ง ตรงนี้เป็น element ที่สองแล้วก็ตรงนี้เป็น element ที่สามนะครับแกน x พุ่งออกมาจากทางด้านซ้ายมืออย่างนี้นะครับจากกำแพงด้านซ้ายมืออย่างนี้นะครับ โอเค อันนี้ก็มีสาม element ก็เช่นเดิมนะครับก็ผมก็เขียน list list ให้ก่อนนะครับขอสีดำเลยก็แล้วกันนะครับ element หนึ่ง element หนึ่งมีใครอะใครครับหนึ่งไปสองเนาะอันนี้ง่ายเลยตรงตัวเลยนะสองไปสามแล้วก็ element สามก็คืออะไรครับสามไปสี่นะอย่างนี้เราเตรียม stiffness matrix ไว้เลยนะครับเตรียม stiffness matrix ไว้อ่ะผมก็ใส่เป็น อย่างนี้ก็ต้องมีสมการทั้งหมดสี่สมการเป็นสมการสมดุลที่ที่แต่ละจุดต่อนะครับก็หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับอ่ะคอลัมน์คอลัมน์ สอง สามสี่โอเคทีนี้มา เอ่อ ตอนนี้ไอตัว เอ อี ส่วน L เนี่ย เอ อี ส่วน L มันคำนวณทีเดียวได้นะครับก็คือคิดเป็นเป็น A A หนึ่ง E หนึ่ง ส่วน L หนึ่งเนี่ยมันเท่ากับทุกทุก element อะเท่ากันหมดเลย A สอง E สอง ส่วน L สอง แล้วก็อะไรครับ A สาม E สาม ส่วน L สาม เท่ากับอะไรครับเท่ากับ หนึ่งร้อยคูณสิบกำลังลบหกคูณอะไรครับสองร้อยคูณสิบยกกำลังเก้าเนาะแล้วก็หารด้วย หารด้วย ศูนย์จุดห้า ออกมาหน่วยจะเป็นอะไรครับนิวตันต่อเมตรนะเคยทำให้ดูละ เป็นเป็นสี่ คูณสิบยกกำลังเจ็ดนะครับนิวตันต่อเมตร นะครับต้องเอ่อตอนนี้เราก็รู้แล้วมันมีสิบกำลังเจ็ดเป็นตัวประกอบแน่ๆแล้วนะครับอ่ะ อันนี้เนี่ยหมูเลยนะครับเพราะมันเป็นไงครับเชื่อมหนึ่ง สอง สอง สาม สาม สี่เป็นไงครับตรงนี้ก็จะต้องเป็นสี่ คูณสิบกำลังเจ็ด ลบสี่คูณสิบกำลังเจ็ดอ่ะผมใส่แบบเต็มที่เลยนะครับผมไม่พยายามดึงตัวร่วมออกไปนะครับเดี๋ยวคุณจะไปผิดวันหลังนะครับผมเพราะนั้นผมผมเอาอย่างนี้เลยแล้วกันใส่เข้าไปให้หมดเลยนะครับตรงนี้ก็จะกลายเป็นสี่บวกสี่นะอ่ะผมเขียนให้ดูเต็มที่ก่อนเลยสี่กำลังคูณสิบกำลังเจ็ดบวกกับ สี่คูณสิบกำลังเจ็ดเงี้ยอย่างนี้นี่งานรูทีนง่ายๆเลยนะครับเพราะว่ามันมันตัวเลขมันตัวเลขเหมือนกันหมดแล้วก็ใส่เรียงทะแยงกันไปแบบเนี้ยนะครับง่ายๆเลยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นอะไรครับสี่คูณสิบกำลังเจ็ดแล้วก็บวกกับอะไรครับสี่คูณสิบกำลังเจ็ดก็จะเห็นว่ามันมาเกยกันตรงเนี้ยแค่นี้นะครับมันมาเกยกันตรงตรงเอ่อโหนดสองโหนดสามแค่นั้นเอง นะครับอ่ะ เอ่อตรงนี้เป็นอะไรลบสี่ คูณสิบกำลังเจ็ดแล้วก็ตรงนี้จะเป็นสี่คูณสิบกำลังเจ็ด นะครับเอาละที่เหลือ ใช้ปากกาดำนะครับใช้ปากกาดำใส่ศูนย์ให้ก็ก็ได้นะใส่ศูนย์ให้ก็ได้ที่เหลือเนี่ยเป็นศูนย์นะครับใส่ใส่ศูนย์เข้าไป นะครับศูนย์ก็ศูนย์อ่ะศูนย์ตรงนี้ศูนย์นี่เนี่ย โอเค นะทางด้านขวามือยังไม่ใช่ขวาครับก็ตรงนี้ใส่ ยู หนึ่ง ยู สอง ไว้ก่อนเนาะ ยู หนึ่ง ยู สอง ยู สาม ยู สี่ นะครับ ยู หนึ่ง ยู สอง ยู สาม ยู สี่ อ่าโอเคใส่ปีกกาให้มันนะครับปีกกาให้มัน เท่ากับอะไรครับติด F ไว้ก่อนนะครับ เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง เอฟ สาม เอฟ สี่ จริงๆ เอฟ หนึ่ง กับ เอฟ สี่ ก็จะเป็น reaction นะครับ อ่าคุณจะเห็นว่าเฮ้ยแก้เหมือนสปริงเลยนะโอ้โห นะก็คือความง่ายมันมาแล้วนะครับความง่ายมาแล้ว indeterminate ด้วยนะครับ indeterminate ด้วยทีนี้คุณก็รวมไอ้ตรงนี้เป็นแปดคูณสิบกำลังเจ็ดนะ เอ่อใช้ยังลบก่อนใช้ยังลบใช้ยังลบเอายังลบแบบ stroke stroke เล็กแล้วกันอ่า stroke เล็กลบเป็นอ่าแปดคูณสิบกำลัง เจ็ดจำได้นะลบสองอันเลย นะใช้สีน้ำเงินก็ได้อย่างนี้ แปดคูณสิบกำลังเจ็ด นะครับแปดคูณสิบกำลังเจ็ดงี้โอเคถัดมาอะไรครับถัดมาก็มามาแก้ไอตัวเงื่อนไขขอบนะครับเงื่อนไขขอบ ดูที่ node หนึ่ง node หนึ่งคุณรู้อะไรบ้าง node หนึ่งเนี่ย U กับ F รู้ไหม รู้อะไรไหมรู้สิครับรู้ U นะครับ U เป็นศูนย์กำแพงเนี่ย U เป็นศูนย์เพราะฉะนั้น ยู สี่ ก็ต้องเป็นศูนย์ด้วยอ่ะผมลบไปก่อน นะครับแล้วก็แล้วก็ใส่เป็นใส่เป็นศูนย์ไปนะครับใส่เป็นศูนย์ไปเอ่ออ่ะสีส้มก็ได้ นะศูนย์ ศูนย์ ส่วน เอฟ สอง กับ เอฟ สาม ก็ใส่นะครับ เอฟ สอง เอฟ สาม ก็ใส่ตัวเลขเดี๋ยวเดี๋ยวลบก่อนใส่ตัวเลข ใส่ตัวเลขนี้ระวังนะครับระวังนะครับตัวตัว เอ่อ เอฟ สอง เนี่ย เอฟ สอง เนี่ย แปดพัน นะครับ เอฟ สอง แปดพัน เอฟ สาม ลบ สามพัน นะครับเพราะว่าแรงมันไปทางด้านซ้ายอย่างเงี้ย นะครับพอคุณได้แบบนี้เนี่ยก็แก้สมการได้แล้วนะครับ ยู สอง เท่ากับเท่าไหร่ครับ ยู สอง เท่ากับสิบสาม ส่วนแสนสอง แล้วก็ ยู สาม เท่ากับอะไรครับเอาหนึ่งส่วนหกหมื่นก็แสดงว่าเอ้ย ยู สาม นี่ก็ยังไปทางขวานะแม้จะมีสามกิโลนิวตันมาแล้วนะครับส่วน เอฟ หนึ่ง เท่ากับเท่าไหร่ครับ เอฟ หนึ่ง เท่ากับ ลบสี่สามสามสามจุดสามสามนะครับแล้วก็ แล้วก็ไอตัวเอ่อ เอฟ สี่ เอฟ สี่ เท่ากับเท่าไหร่เนี่ย ลบหกร้อยหกสิบหกจุดหกเจ็ด นะอ่ะนิวตันโอ้ยลืมใส่หน่วยเดี๋ยวเดี๋ยวลืมใส่หน่วยลืมใส่หน่วย ลืมใส่หน่วยนะลบเลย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  นะอ่า small eraser เดี๋ยวนะลบลบแค่นี้พอลบแค่นี้พอเพราะว่าเดี๋ยวผมใส่ตัวหนังสือเล็กๆเบียดได้นะครับ ตรงนี้เป็นเมตรเนาะตรงนี้เป็นเมตร ตรงนี้เป็นนิวตันนะครับตรงนี้เป็นนิวตันแล้วก็ข้างหลังก็เป็นนิวตันเหมือนกันอ่าอย่างนี้ได้แล้วนะครับ โอเค นะจริงๆเอ่อจริงๆตรงนี้ save อีกสักทีหนึ่งก็ได้แต่อ่ะไม่เป็นไรอย่างนี้ทีนี้ผมคำนวณ stress ผมคำนวณ stress ใน element หนึ่งก็แล้วกันนะ stress ใน element หนึ่งอ่ะก็คำนวณ element หนึ่งก่อน element หนึ่ง เอ่อขอใช้สีดำไปเลยแล้วกันนะครับ element หนึ่ง เมื่อกี้แขนยืดไปหน่อยนะเขียนไม่ถนัดอ่ะ element หนึ่งก็เป็นอะไรครับตรงนี้ก็จะกลายเป็นเอ่อสี่คูณสิบกำลังเจ็ดนะครับ ลบสี่คูณสิบกำลังเจ็ดแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นลบสี่คูณสิบกำลังเจ็ดนะครับสี่คูณสิบกำลังเจ็ด คูณกับใครครับ ยู หนึ่ง กับ ยู สอง นะครับก็ตรงนี้เอาตัวเลขมาใส่นะครับก็คือศูนย์แล้วก็อะไรครับ สิบสามส่วนแสนสองเนี่ย เท่ากับอะไรครับคูณออกมาเสร็จเลยก็ได้คูณออกมาเสร็จเลยอ่ะอ้าวได้อะไรครับตอนนี้รู้แล้วได้อะไรครับได้ ได้ ได้ลบสี่สามสามสามจุดสามสามนะครับแล้วตรงนี้ก็จะเป็นสี่สามสามสามจุดสามสามนะครับ หน่วยเป็นนิวตันนะครับหน่วยเป็นนิวตันนะครับสมการนี้ทั้งหมดเนี่ยหน่วยนิวตันนะครับหน่วยนิวตันปึ๊บอ่านิวตัน นะครับตอนนี้คุณก็จะถ้าเอามาวาดเป็นเป็น free body diagram นะเอาสมมติว่าวาด free body diagram ก็คุณก็จะมีแรงประมาณนี้นะครับแรงก็จะประมาณนี้นะ element หนึ่งนะครับตรงนี้จุดต่อเบอร์หนึ่งตรงนี้จุดต่อเบอร์สองก็มีแรงดึงมาทางขวาเนาะสี่สามสามสาม จุดสามสามนิวตันตรงนี้แรงก็ไปทางซ้ายนะครับแรงก็ไปทางซ้ายก็สี่สามสามสาม โอเลขสามนี่ขยุกขยุยเหลือเกินนะอ่ะ นิวตันทีนี้จะคำนวณ stress อ่ะคำนวณ stress ขอเบียดไปเลยแล้วกันนะครับขอเบียดพื้นที่ตรงนี้ไปเลยแล้วกันนะครับ stress stress ของ element ที่หนึ่ง normal stress ผมบอกผมบอกไว้ในในตอนเลคเชอร์คราวที่แล้วแล้วให้เอาแรงทางด้านขวามาใช้ใช่ไหมครับเพราะว่าเครื่องหมายอ่ะมันจะเครื่องหมายมันจะสะท้อนเป็นการดึงการกดไปด้วย คือตรงอ่ะตรงกับการดึงการกดไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นคุณก็เอาเป็นอะไรครับเป็น เอฟ สอง ของ element หนึ่งหารด้วย เอ หนึ่ง อย่างเงี้ย ใช่ไหมครับก็ได้อะไรครับได้ เอ่อสี่สามสามสามจุดสามสามหารด้วย A ก็คือ A A ก็คืออะไรครับหนึ่งร้อยคูณสิบยกกำลังลบหก ออกมาตรงนี้เป็นหน่วยเป็นปาสคาลก่อนนะครับแล้วคุณก็ได้เป็นอะไรเนี่ยก็จะได้อ่ะผมคิดในใจได้เลยโอ้เลขมันง่ายเลขมันง่ายได้อะไรครับได้เอ่อสี่สิบสามจุดสามสามคูณสิบยกกำลังหกปาสคาลนะครับก็จะได้เท่ากับอะไรครับเป็นเมกะได้ไหมเป็น สี่สิบสามจุดสามสาม เมกะปาสคาล นะครับเป็น tensile นะครับเป็น T อ่าใส่ T อีกสักนิดนึงก็ได้คุณก็รู้อยู่แล้วมันเป็นแรงคือคือเครื่องหมายบวกเครื่องหมายลบเนี่ยจริงๆไม่ต้องใส่ T ก็ได้ผมลบดีกว่า ก็ตรงนี้ก็รู้แล้วก็คือถ้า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 อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยผมโอเคแล้วคือคือเห็นเครื่องหมายก็รู้แล้วว่าโอเคเป็นเป็นแรงดึงเป็นเป็นเอ่อความเค้นดึงนะครับเป็น tensile stress นะครับ เนี่ยคุณก็ทำสำหรับ element ที่เหลือก็ทำได้ นะครับ